น็อต วรฤทธิ์เคลื่อนไหวแล้วหลังยกมือไหว้ ต้องเต กลางรายการ เรียกได้ว่าเป็นการจบดราม่าด้วยดี เมื่อต้องเต ผู้กำกับดังนั้นได้มาออกรายการแฉอีกครั้ง หลังคลิปเก่าเมื่อ 6 ปีที่แล้วทัวร์ลง น็อต วรฤทธิ์โดยในช่วงหนึ่งของรายการ น็อต วรฤทธิ์ นั้นได้ยกมือไหว้ ต้องเต ขอบคุณที่ปกป้องหลังโดนทัวร์ลง โดยกล่าวว่าเป็นคอนเทนต์ในรายการ พูดเรื่องนี้เพื่อนำไปสู่เรื่องอื่นเท่านั้น และล่าสุด น็อต วรฤทธิ์นั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วโดยการโพสต์ข้อความล่าสุดหลังยกมือไหว้ ต้องเต ผู้กำกับดังกลางรายการปมทัวร์ลง ซึ่งเขานั้นได้โพสต์ภาพขณะโอบไหล่ ต้องเต พร้อมระบุข้อความว่า ขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยนะครับ ก้าวสู่ 500 ล้านเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสัปเหร่อและขอใช้โอกาสนี้ชี้แจงประเด็นที่เกิดขึ้น ต้องเรียนแจ้งว่า ผมไม่มีเจตนาจะเหยียดน้องตามพาดหัวข่าวที่เห็นกัน แต่ในการทำรายการนั้นมันต้องมีประเด็นที่จะพูดคุยกับแขกรับเชิญ ซึ่งในวันนั้นประเด็นคือความคิดในการใช้ชีวิตของน้องที่แสดงออกมาเป็นตัวตน แน่นอนว่าคำถามอาจจะดูแรงและไม่ถูกใจใครหลายๆคนที่ชื่นชอบน้อง แต่มันเป็นรูปแบบของรายการซึ่งเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เริ่มต้น ทั้งทีมงานและพิธีกร ไม่ได้มีเจตนาที่จะดูถูกหรือเหยียดน้องใดๆ น้องเป็นแขกของทางรายการซึ่งทางเราต้องให้เกียรติกันอยู่แล้ว ทุกอย่างเป็นไปตามสคริปต์ที่วางเอาไว้ ส่วนตัวชื่นชมน้องในความสามารถด้วยซ้ำ สำหรับคนที่ได้ดูจนจบรายการแบบไม่มีอคติจะเข้าใจว่าเป็นอย่างไร และสำหรับคนที่อ่านแค่พาดหัวข่าวโดยไม่ไปตรวจสอบรายละเอียดให้แน่ชัดและตัดสินคนอื่นจากคำไม่กี่คำ ขอให้มีสติและวิจารณญาณมากขึ้นหลังจากนี้นะครับ คิดวิเคราะห์แยกแยะเยอะๆครับ อย่าตกเป็นเครื่องมือของสื่อบางประเภทที่ต้องการให้สังคมแตกแยกกันเลยครับ เราคนไทยรักกันไว้ครับ